เฮ้ hello เฮ้สวัสดีครับวันนี้เรามีของเล่นใหม่มารีวิวให้น้องๆดูนะครับ จะ โอ้จะเป็นอะไรไปดูกันทุกคนนี่เลยรถถัง เอ๊เป็นรถถังบังคับนะครับ นี่คือรีโมทของเจ้าตัวรถถังโอ้โหว้าว โอ้โหชนทีเดียวเจ้าไดโนเอ้ย Mammoth ล้มเลยนะครับโอ้ย นี่เดี๋ยวชนกับ เอ้ย โอเคทุกคน นี่รถถัง เดี๋ยวจะให้ชนกับ เจ้าไดโนเสาร์ อุ้ย อู้ แรงมากทุกคนอู้ อู้ ยินไปแล้วนู่น โอ้โหไป วนมาวนมา วนมาแล้วทุกคนชนชน โอ้โห เอ้ยติงโอเค นี่ โอ้ไดโนเสารัส ไปเลย นี่ทุกคน เป็นรถบังคับนะครับ อาร์ ซี โอ้โหแรงจัด ว้าวเย่เย่ โอ้ ให้ตายสิ ดูนู่นสิทุกคน วู้ ว้าว กลับมาแล้ว โอ้โห นี่ชนแหลกนะครับ เหยียบไดโนเสาร์โอ้โหหงายท้องไปเลย นี่ ไป เรียบร้อยโอเคทุกคนวันนี้ขอลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็บายบาย